ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่คือรายการ wutstory ครับ วันนี้ครับผมก็จะพาทัวร์สตูดิโอของผมครับ ก็เป็นการจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นของการทำสตูดิโอในการถ่ายทำรายการครับ การที่เรามีสตูดิโอ การที่เรามีสตูดิโอของเราเองนะหนึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของอ่าในเรื่องของการถ่ายทำนะฮะให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ห้า สี่ สาม สอง action เย้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ wutstory ในช่องสถานีแบบวุดวุดครับ วันนี้ครับเราก็จะมา ถ่ายทำ ใน สตูดิโอของผมครับ ก็เป็น เป็นการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำสตูดิโอครับ วันนี้ผมก็ได้ ฉากหลัง green screen มาหนึ่งผืนครับ ก็วันนี้เราก็ มาถ่ายทำใน สตูดิโอของผมครับ ผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ story ที่เกิดในช่องสถานีแบบวุดวุดครับอตอนนี้ครับเราก็ ช่องสถานีแบบวุดวุดเนี่ยเราได้ ทำคลิปแรก คลิปแรกที่ไปถ่ายนะ ก็คือเป็นไป ไปเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตนะครับ ในคลิปนั้นนะครับ ผมก็ไปถ่ายทำใน สวนสัตว์ดุสิตครับ ก็เป็นคลิปแรกถือว่าเป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ ที่ทำในช่องสถานีแบบวุดวุดครับ ตอนนั้นผมใช้ชื่อช่องว่า stationwutwut entertainment นะครับ ก็คือ แปลเป็นไทยก็สถานีแบบวุดวุดเนี่ยครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยในเรื่องราวของคอนเทนต์ในรายการ ในช่องของผมว่าหลังจากผมมี คอนเทนต์เกี่ยวกับวุดวุดช็อตวุดช็อตนี่คืออะไร เป็นคลิปสั้นๆที่ผมเนี่ยนำเสนอในช่องผมครับ เป็นอาจจะเป็นเรื่องราวของอัลบั้มเพลง อัลบั้มของอ่าในเรื่องราวของภาพยนตร์ ในเรื่องราวของละคร ในเรื่องราวของแวดวงบันเทิงที่เรายังคิดถึงและเราอยากเรายังเรายังอยากจะกลับมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับผมนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับคอนเทนต์รายการครับ อ่าคอนเทนต์นี้รายการนี้ครับคือรายการ wutstory รายการโตมากับเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์รายการที่เกี่ยวกับเราอาจจะโตมากับเพลง อ่าโตมากับศิลปิน โตมากับอัลบั้ม โตมากับภาพยนตร์ โตมากับละครนะครับ อันนี้คือคอนเทนต์รายการรายการโตมากับครับ แล้วก็รายการที่สองครับคือรายการ I Miss You เราก็จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวที่เรายังคิดถึงอยู่ อาจจะเป็นในยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน ยุค วาย ทู เค นะครับ เราก็หยิบยกเอาประเด็นเหล่านั้นนะมาพูดคุยกันในรายการ I Miss You นะครับ แล้วก็รายการ คุยหน้าจอ คุยหน้าจอเนี่ยก็อาจจะเป็นการหยิบยกประเด็น เป็นเรื่องที่กำลังพูดถึงอยู่ในช่วงนั้น มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่คือคอนเทนต์รายการคุยหน้าจอครับ เป็นการนำเรื่องราวที่อยู่ในกระแส นำเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือ wutstory ในคลิปนี้ครับ ก็วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศของ การทำสตูดิโอครับสำหรับใครที่ เริ่มต้นที่จะเป็นยูทูบเบอร์ครับ ก็แนะนำครับ กล้องมือถือตัวเดียว ยังไม่ต้องอะไรอะไรมาก มีฉากหลัง ฉากหลังนิดๆหน่อยๆนะฮะนะครับ ก็สตูดิโอของผมก็ยังต้องอ่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ได้ฉากแล้ว เดี๋ยวต่อไป เรื่องของไฟนะครับ เรื่องของไฟต้องมีการไฟสตูดิโอมา มา มา มาใช้ในการถ่ายทำครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้ฉากหลังเนี่ย มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ไฟครับผมนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง ฝากช่องของผมครับ อ่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมได้ครับ สำหรับคลิปรายการ wutstory ในช่องสถานีแบบวุดวุดในคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมครับที่กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ บาย สตูดิโอนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบครับ ก็ยังต้องมีการปรับอ่า อ่ายังมีการปรับเปลี่ยนอ่า ปรับปรุงกันต่อไปครับ ก็ ฉากมีแล้วครับ ฉากมีแล้วต่อไป อ่าเราก็จะมาดูในเรื่องของไฟกันนะครับอ่าในเรื่องของการไฟ เพราะว่าการใช้ back หลังเป็น green screen เนี่ยมันต้องใช้ไฟที่แรงมากมันถึงจะเจาะภาพได้นะครับนะฮะก็ ยังไงก็ ติดตามรับชมรายการ wutstory ในช่องสถานีแบบวุดๆครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ให้สำหรับคนที่เพิ่งหัดทำ YouTube ใหม่ๆอย่างผมครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมครับ ฝากช่องผมด้วยครับ ช่องสถานีแบบวุดๆครับ